สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Prince Demoriem นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Prince Demoriem นะครับ แล้ววันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft ในเวอร์ชัน 1.19.4 อีกแล้วนะครับ จากที่คลิปที่แล้วก็เราก็พยายามตามหาถ้ำเนาะ แต่ก็ไม่ เป็นผลสำเร็จ ให้ตายเถอะ ในครั้งนี้ เราจะมาหาถ้ำจริงๆแล้ว นะ ก็หวังว่าจะเจอเนาะ แล้วทำไม skin Minecraft กูเป็นงี้วะเนี่ย อ๋อ สงสัยน่าจะเป็นอัปเดตหรือเปล่า เพราะเวอร์ชันนี้ก็ยังเขาอัพเรื่อยๆนะโอเคนอนกันก่อน เอานะคราวที่แล้วเราไป ทางนู้น แล้วก็ไปทางนู้นมาแล้วเนาะ ก็เจอแต่หมู่บ้านนะ ครั้งนี้เราก็จะไปทางนู้นมั่งแล้วกันนะครับ โอ๊ยโอ๊ยเหี้ยเหี้ย โอเค โอเค ไปทางนู้น เดี๋ยว ก่อนอื่นเช็คของก่อน อะไรวะเนี่ย ไม่น่ามีอะไร คืออะไรวะ มันเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สักครู่นะ จะโชว์ color โชว์
A few moments later.
ปิดค่าความชัดไป เอาลงกว่านี้หน่อยแล้วกัน ปั๊มออลิง เว็บลิง เมื่อปิดแชทไปเลย ซ่อนแชทไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ เล่นคนเดียวเราจะใช้ทำไมวะแชท ไปหาถ้ำกันต่อ ก็รอบนี้ก็หวังว่าจะเจอนะ อ้าวเฮียเกม อ๋อ แป๊บนะ โอเค แบบนี้เขาไม่เรียกว่าถ้ำหรอกนะ ไม่หมู โอ้ย เอาเกม เอาเกม เอา ให้ตายเถอะ ถ้าเกิดอะไรขนาดนี้ผมอาจจะตัดนะ ผมอาจจะตัดตรงนี้ทิ้งนะ เดินไปเรื่อยๆก็น่าเจอเพราะแถวนี้มันเป็นป่านะมันเลยแบบ แตกอะไรของมันก็ไม่รู้ ป่าเนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนมาเล่นใน OptiFine แล้วนะครับก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลื่นขึ้นเลย อาจจะเพราะเวอร์ชันใหม่มัน ไม่ช่วยอะไรมั้งอู้ นี่ไง นี่แหละครับสิ่งที่ชาติต้องการ <coughs> ตัวกูคนเดียว โพรงลึกซะด้วยนะ ก็ถ้าเกิด กลับขึ้นมาไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายเลยกันนะ ขุดถ่านไปก่อน เดี๋ยวถ่านเราต้องใช้เยอะนะครับเราต้องใช้ถ่านเยอะมาก คือดูจากสภาพแล้วว่าน่าจะใช้เยอะเลย ถ้ำมันดูลึกนะ แล้วก็ตัดไม้ไปด้วย โอเค ถึงไม้จะมีเยอะแล้วแต่เราก็ต้องใช้ อีกนะครับต้องใช้อีก ตรงไหนมัน ปรับอะไรลงได้อีกมั้ย
2,000 years later.
ไปปิดตรงไหนวะลืมแล้ว ช่างมันแล้วกันเนาะเดี๋ยว อาจจะรำคาญตานิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาทางปิดทีหลัง เดี๋ยวปักไฟไว้รอบๆก่อน เราไม่มีมินิแมปด้วยนะโอ้โห เปิดมาเจอตัวพ่อเลย โอเคโอเค คุยกันได้โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย4ตัวเลยเหรอ โอเคคุยกันได้เราคุยกันได้ไม่เป็นไร เย้ โอเคได้เจอฐาน โอเคดีไปดี ตอนนี้จะ แต่ความลึกที่นี้เราอยู่ Y 52นะ เราต้องลงไปลึกกว่านี้เพื่อจะหาของให้ดีกว่านะครับด้วยที่ขุดเหล็กอันเดียวของเราเนี่ยแหละ คือถึงเราจะเป็นที่ขุดพังเราก็สามารถประกอบขึ้นมาใหม่ได้เนาะเนื่องจากเรา auto craft มานะ ดังนั้นก่อนจะลงเหมืองต้องเตรียมตัวดีๆนะฮะ เอ้ยไอ้เชี่ย ศัตรูตามธรรมชาติ โอเค ในถ้ำนี่ไม่ค่อยมีอาการแหลกเท่าไหร่นะ อาจจะเพราะพื้นที่มันแคบด้วยเหล็ก ขุดไปให้หมดเลย เพราะตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงต้นเกมเรายังของไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ โอ้ ขุดไปให้หมดเลยนะครับขุดไปให้หมดเลย เดี๋ยวเราต้องใช้ทุกอย่างเลยอะ ที่ เก็บกวาดทรัพยากรไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าช่วงแรกๆเราจะ ต้องใช้มันเยอะ ต้องใช้มันเยอะมากนะครับเราต้องเก็บทุกอย่างที่เอาไปได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราต้องการใช้มันเราต้อง มาหามันอีกเนี่ย ทองแดงไม่เอาแล้วกัน ที่มันเจอเหล็กเลยนี่ โอเค แล้วทางเนี้ย ไอเช่ creeper มันก็ยังอยู่ที่เดิมโอเคเราไปอีกทางนึงแล้วกันนะฮะ ทางนี้ล่ะโอ้โหเฮีย อะไรเนี้ย ทำไมต้องเจอ skeleton ด้วยวะเกลียด skele ที่สุดเลยเกิดเยอะเกินไปอ่ะน่าเบื่อ แย่เนี่ย ไม่ชอบเลย <laughs> มันเกิดเยอะเกิน โอเค เดินมาดูแล้วมีเหล็กมีถ่านนะ ก็ขุดไปให้หมดนั่นแหละ ขุดไปทั้งหมดนี้เลยนะ คลิปวันนี้อาจจะสั้นสั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ อาจจะสั้นหรือยาวก็ไม่รู้นะ แต่เป้าหมายของคลิปของในวันนี้ก็คือเราต้องหาถ้ำมาให้ได้นะครับซึ่งเราก็เจอแล้วนะ ดังนั้นเราจำไว้นะว่าตรงนี้เป็นถ้ำเนาะเดี๋ยวจะพอ ออกไปปากถ้ำก็จะแท็กพิกัดเอาไว้ ว่าไปแล้วไป เดี๋ยวนะ อ๋อ เดินทางนี้ เดี๋ยวขอแท็กพิกัดไว้ก่อนนะครับ ทำเป็นทางขึ้นเอาไว้ ทำทางขึ้นดีๆหน่อย ทางอะไร โอเค ทำทางขึ้นดีๆหน่อย เดี๋ยวขึ้นลำบาก นี่ก็ยังไม่มืดนะ เพราะอาจจะเพราะเพิ่ง เดี๋ยวนะ แต่ว่าใกล้ถึงเวลามืดแล้วนี่หว่า โอเค ทำทางขึ้นดีๆนะ เพื่อให้เราสะดวกสบายในการเดินทางขึ้นกลับนะ อุ๊ปส์ กบไป แล้วก็เอาดินมา ถม ทำเป็นทางขึ้นนะฮะ <laughs> ถมเป็นทางขึ้นไป ถ้าเกิดทางขึ้นมันไม่สะดวกก็จะเดินลำบาก เราจะใช้ที่นี่เป็นถ้ำหลักของเรานะ โอเค เดินไปสำรวจอีกทางหนึ่งนะ เราจะใช้ที่นี่เป็นถ้ำหลักของเรานะครับ ดังนั้นเราต้อง ทำให้ทางเข้าทางออกสะดวกสบายที่สุด และปลอดภัยด้วยนะ ไม่มีอะไรนอกจากถ่าน มีถ่านก็เอาถ่าน เพราะเราต้องเป็นคนเอาถ่าน โอเค แค่นี้ก็แค่นี้ ตรงนี้ขุดไปหรือยัง เรียบร้อย ทองแดงไม่เอา เราไม่ต้องการทองแดงนะครับ เพราะว่าสำหรับผมทองแดงไม่ค่อยมีประโยชน์ ข้างล่าง โอเค ตอนนี้ผมมี2ทางให้ทางที่ต้องเลือกนะครับ ว่าจะไปสำรวจทางนั้นต่อหรือว่า โอ้ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหมวะ ขอแปะทอช เดี๋ยวทางเชื่อมกันเหรอ โอเค สักครู่นะครับ ชิด ไม่ใช่มึงดิ นี่มีวิธีแก้ทาง มีวิธีแก้ทางไอ้น้อง เออ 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 โอ้นี่แหละของดี ขอบใจ แหม่ไม่อยากรู้ว่า Enderman จะมีประโยชน์ขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะปิดชีสหรือเปล่าว่าทำไมมัน โอเคไม่เป็นไร ซอมบี้ โอเคซอมบี้ไม่เป็นไร ซอมบี้ธรรมดาไม่อันตราย ตราบใดที่มันไม่ใช่ซอมบี้น้ำหรือซอมบี้ทะเลทราย ยังไม่อันตราย ถ้าเป็นซอมบี้น้ำแล้วก็กู หนีให้ไวครับ หนีให้ไวอย่าคิดปะทะมันเด็ดขาดเลยยิ่งเจอมันเป็นฝูงนี่แย่มาก มันสู้ลำบากด้วยต้องใต้น้ำเราเคลื่อนไหวลำบากไม่มันไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วเหมือนตอนอยู่บนบกนะ ซอมบี้ทรายยังอันตรายไม่เท่าเลยนะจริง ดีเลยทางเชื่อมกันขอบใจ โอเคนะครับเราไปอีกทางหนึ่งก่อนเนาะ ไปกี่นาทีแล้ว16แล้วนะ16แล้วนะเดี๋ยวพออัดถึง20นาทีผมก็จะขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะมาต่อกันในคลิปหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลา render คลิปนานนะ อัดคลิปนี้20นาทีแล้วพอตัดออกมาเหลือ15อย่างเงี้ยแต่ผมต้องพยายามให้วิดีโอมันสั้นเข้าไว้นิดนึง เพื่อไม่ให้การอัปโหลดหรือการ render คลิปมันนานนะเดี๋ยวมันจะใช้เวลาในการทำคลิปนานนะครับ เราก็จะให้นั่งไปคอมก็ไม่ได้ดีเน็ตก็ไม่ได้ดีนะจะไปนั่งถ่ายเหมือนพวก ยูทูบเบอร์ดังๆก็คงไม่ใช่อ่ะ <laughs> สภาพมันประชดชีวิต แต่แน่นอนว่าที่ผมทำนี่ก็ น่าจะตรงประเด็นอยู่นะ น่าจะตรงประเด็นอยู่นะครับเพราะว่า แบบ บอกว่าจะมาถ้ำก็มาถ้ำเนาะ ขุดไปให้หมดเลยนะ คือเห็นว่าในกระเป๋ามีเยอะขนาดนี้แต่อย่านิ่งนอนใจครับมันไม่พอเว้ยมันยังไม่พอ ด้วยความที่แบบเราไม่ได้ใช้มอดหรืออะไรเลยก็ แน่นอนขุดไปให้หมดเลย ขุดไปแบบขุดได้เยอะยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับโอ้เมื่อกี้ไม่เห็นเหล็ก แต่เดินกลับมาอีกรอบนึงก็เห็น คือแปลกนะรอบแรกเดินไปไม่เห็น โอเคครับนี่ก็มืดแล้วนะ ทาน เราขุดแค่ผิวเผินก่อนนะครับ คลิปนี้เราจะขุดแค่ผิวเผินก่อนเนาะเรายังจะไม่ลงไปข้างล่างนะ แต่คลิปหน้าลงแน่นะครับ ก็ขอตัวกลับไปเตรียมตัวก่อนเนาะ เพื่อรับศึกหนักด้านล่างนะผมว่าด้านล่างมันจะต้องมีอะไรที่มันน่ากลัวมากๆแน่ดูจากสภาพแล้ว เพราะตอนนี้มันอยู่ Y เท่าไหร่แล้วล่ะ Y 36ข้างล่างติดลบแน่ๆนะ มี creeper เลยให้ตายเถอะ ข้างล่างแม่ง Y ติดลบแน่ ดูจากหินนั่นนะฮะไอ้พวก deepslate หรืออะไรพวกนี้นะ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ เพื่ออะไรไม่รู้แต่อยากทำ โอเคนะครับ เราทำทางขึ้นทางลงดีๆก่อนเนาะ ก็ก่อนจะไปเดี๋ยวจัดการเรื่องทางขึ้นทางลง ของพื้นที่ก่อนนะ อุ้ยถ่านอีกแล้ว จริงผมควรจะคาบถังน้ำมาเนี่ย โอเคนะครับ Skeleton ชีต ผมเห็น redstone ตรงนั้น โอ้ตรงนี้มีเหล็กโอเคโอเค โอเคเลยโอเคเลย ความมั่นใจไม่ อย่าไปกลัวครับไม่ต้องกลัวเปลืองครับเพราะว่าเรามาเพื่อหาทรัพยากรด้วยดังนั้นไม่ต้องกลัวเปลือง ใช้ไปเลยครับ เราเก็บมันมาเพื่อใช้นะเราไม่ได้เก็บมาดอง ใช้ไปเลยนะครับทรัพยากรพวกนี้ดังนั้นมันไม่เปลืองนะสำหรับผม skeleton 2ตัว creeper 1อันตราย <laughs> อันตรายจริงๆเลย อุ้ยอุ้ย มันเห็นได้ไงวะ สายตาเฉียบคม สายตาเฉียบคมมาก ให้ตายเถอะ แล้วกูกำลังจะโดนลากหัวคมๆ โอเค โอเคนะครับ เราว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่แบบ เราจะตายกันที่นี่นะ ก่อนที่เราจะตายกันที่นี่นะ แล้วผมไม่อยากมาตายตรงนี้ด้วยนะ เราต้องกลับไปเตรียมตัวกันที่บ้านก่อนเนาะ โอเคนะครับ ก็ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ ขอ จบไว้เท่านี้ก่อนนะ จบไว้ที่การที่เรามีของตามนี้นะ ของที่ได้มาก็มีตามนี้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นขั้นแรกของการลงเหมือง ก็ควรมีของเหล่านี้อยู่แล้วนะ มีเหล็ก มีถ่านเนาะ มีทอช มีอะไรที่ ของ drop จากมอนที่เจอในถ้ำนะ ก็ขอจบไว้ก่อน แค่นี้นะ โอเคนะครับ ก็ จากไปด้วยภาพ หลุมอวกาศ โอเคนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ